ทุกคนค่ะวันนี้เราได้รับพัสดุมาทั้งหมดสามกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ เรียบร้อยดีไหมนะ อันนี้ดูกล่องนี้นี่ย่นมาเลยค่ะ เราเปิดกล่องนี้กันก่อนเลยนะคะ โอเค นี่ก็คือหอมแบ่งนั่นเองนะคะ นี่ ต้นละบาท แล้วก็อันนี้ พาสเล่ใบหยิกค่ะ ซื้อมาสองถุง ถุงละสิบบาทค่ะ แต่ดูกล่องถัดไป โอเค กระถางกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็น โอ้โห ดิน ดินก็จะหกมานิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่เป็นไร อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น สี่กระถางสองร้อยบาทรวมส่งนะคะ ก็คือพิทูเนียนั่นเอง คละสีนะทุกคน สวยมากกระถางห้านิ้วนะคะ นี่ เดี๋ยวแกะอีกกล่องหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นพิทูเนียเหมือนกันนะ แกะเรียบร้อยนะคะ ก็โดยรวมก็ดูเรียบร้อยดีนะคะ มีบางต้นที่มันออกเหลืองอย่างนี้ น่าจะเป็นเพราะว่าระหว่างขนส่งไม่ได้รับแสงแดดนั่นเองค่ะ ขนส่งมาสองวันนะคะ อันนี้เหี่ยว ต้นนี้เหี่ยวนะคะ แต่ก็มัน เหี่ยวแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะ นอกนั้นก็ดูสดชื่นดีนะคะ ทั้งหมดพิทูเนียเราสั่งมาทั้งหมดแปดกระถาง คละสีนะคะ นี่สีสวยมากเลย ถูกใจ เดี๋ยวต้องว่างๆต้องเปลี่ยนกระถาง แต่ตอนนี้ต้องให้เขาปรับกับอากาศที่บ้านก่อนนะ แล้วก็พาสเล่ใบหยิกถุงละสิบบาท ซื้อมาสองถุงนะคะ แล้วก็มีหอมแบ่ง หอมแบ่งนี่คือแบบ เขาชำแล้วไง มันก็คือเนี่ย ชำหลุมละหนึ่งบาทนะคะ สั่งมาสี่สิบหลุม แค่นี้ก็เดี๋ยวก็ย้ายลงกระบะใหญ่ใช่ไหม ทีนี้ก็พอกินแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จบคลิปแกะกล่องพัสดุนะคะ มาจากจังหวัดอะไรนะจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าใช้เวลาสองวันในการเดินทางมาถึงนะคะ โดยรวมก็ ดีเลยค่ะ สดชื่นดีเรียบร้อยนะคะ มี แค่เล็กๆน้อยๆเนี่ย ไม่เป็นไรนะคะ โอเค เพราะเราเข้าใจเดินทางมาตั้งสองวันออกมาในกล่องอากาศก็ร้อนจัดด้วยเนาะ วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ